สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากฮั่งเส็งรอบสลบาย แนวทางวันพุธวันที่15เดือน10เดือนตุลา2568จ้า สำหรับผลของที่14สำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้าเด่น9กับ8ผลรอบเช้าจ้า907 4 1 9ของเฮามาหลักร้อยเนาะเบิ่ง90ของเฮามาหลักร้อยหลัก10จะสำหรับรอบเช้าจ้า สำหรับรอบเช้านี่ถือว่าพลาดไปเนาะของเฮามี9 9 0 8 0เข้ามา07เนาะแต้มเดียวแต้มเดียว สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่น3และ2ผลของรอบบ่ายจะ1 3 5ล่าง1 3รอบบ่าย3บน3ล่างจับได้บน3 5ตรงตรงจะเน้นพิษโตเนาะโอ้โห1 3บ่ได้จับจ้า เด่นซ้ายดูซับของเฮามาเด้งเด้งจ้าสำหรับรอบบ่าย สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่14แนวทางของเฮามารอบเช้าจ้าวันที่15มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้า แนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น1กับ0วิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่น1 9 1 5 1 4สำหรับเด่น0 9 5 0 3รอบบ่ายให้เด่น3และ2จับคู่รอบบ่ายเด่น3 9 3 7สำหรับเด่น2 9 2 4 2 5 2 1 2 2 3สำหรับโตเน้นจะเดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้า รอบบ่ายเด่น2เน้น2 1 2 5เด่น3เน้น3 4 3 9สำหรับรอบเช้าเด่น0เน้น0 1กับ0 5เด่น1เน้น1 9ตามด้วย1 1 3ตัวเก่าละกัน โอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆตัวเด่นตัวเจาะเสาบ่ายบนล่างละกันเนาะเอาเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เราจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเราจะมีตัวมักตัวชอบจังตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เราจะแนวทาง เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเราจะมีเข่าแล้วก็มีรุดจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางการวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทาง ใหม่ๆให้จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า